เฮ้ยโรงพยาบาลนี้ไม่มีคนทำงานเลย เราต้องมาเข้ากะดึกอยู่คนเดียว ไม่ว่าจะเป็นหน้างานหรือหลังงาน ก็เราคนเดียวทั้งหมด
อ้า ช่วยด้วย ช่วยด้วยคุณหมอ
แม่หนูเป็นไร
นอนก่อนแป๊บนึงพี่แป๊บนึง
<laughs> อ๋อ
เออ
อ๋อแม่หนูเป็นไรโอ้ทำไมท่านอนมันสบายจังเลย
ช่วยด้วย <laughs>
<laughs> เป็นไรมาเนี่ย
โอ้ยรถชน
อ๋อ โอเครอแป๊บนึงนะ
หมอฝนตก
โอเค โอเค หมอมาแล้ว หมอมาแล้ว
โอ้ยเจ็บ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 มากๆอันนี้ต้องซักประวัติอะไรไหมคุณหมอ
รอแป๊บนึงนะ ไม่ต้องสร้าง ไม่ต้องสร้าง อันนี้เราไม่ใช่โรงพยาบาลไทย
โอเค
เอ่อ นอน แม่หนูนอนลงไป โอ้เจ็บมันเหรอเมื่อกี้ กระโดดคล่องเชียวนะ
<laughs> เจ็บมาก
เอ่อ เดี๋ยวหมอต้องฉีดยาหน่อยนะ
จะฉีดยาแล้วเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวหมอขอฉีดยาชาก่อนไง
อุ้ยมัน
หมอจะดูกระดูกให้นะ
โอ้โอ้กลัวเข็มฉีดยัง
ฉีดแล้ว
อ๋ออ๋อนี่
เอ่อ ดูจากชีพจรคนไข้เนี่ย รู้สึกว่าคนไข้จะมีอายุไขอยู่ได้ไม่เกินเดือนนะ
<laughs> ไวไปหรือเปล่าคุณหมอ
ดูเหมือนคนไข้จะต้องไปห้องเอ็กซเรย์นะ
โอ้ไปห้องเอ็กซเรย์เหรอต้องไปเอ็กซเรย์ว่ามีอะไรหักไหมใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ พอจะเดินไหวไหม
อ่าไวมีรถเข็นไหม
อ่า ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นหลัง
ใช่ ขึ้นหลังหมอมา นั่นแหละ
<laughs> โอเค
<laughs> คนหรือกุมารวะเนี่ย
ห้องเอ็กซเรย์ตรงไปคุณหมอ
ห้องเอ็กซเรย์อยู่ตรงอ๋ออ๋อตรงนี้ ตรงนี้
<laughs> สรุปใครเป็นหมอวะ
<laughs> ไม่ไม่หมอทำงานคนเดียวทั้งโรงพยาบาลเลย มัน
อ๋อ
มันค่อนข้างเหนื่อยนะ ไป เข้าตู้ซะ
โอเค
ฝันดีนะแม่หนู
โอ้ยที่นี่มันที่ไหนเนี่ยคุณหมอ
ยังใจเย็น
ทำไม
ให้พี่พูดก่อน
อ้าว อ๋อ <laughs> ที่นี่คือที่ไหนทำไมมันดู
ใช่ที่รักหรือเปล่าเฮ้ <laughs> เธอน่ะถูกวางยาสลบแล้วมาที่นี่ยังไงล่ะ
โอ้ยคุณหมอแล้วทำไมคุณหมอยืนอยู่ในนั้นทำไมไม่ช่วยมาทำไมไม่ช่วยแก้มัดฉัน
มันคงจะเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าฉันเป็นคนพาเธอมาที่นี่ไง
เฮ้ย
อันที่จริงแล้วนะฉันทำงานให้กับโครงการลับอยู่
อย่า
ในการทดลองยานี้
หนูจะตัวเล็กเหมือนโคนันไหมอะคุณหมอ
เอ่อ
โอ้ยคุณหมออย่าฉีดอย่าฉีด
ฉันขอโทษจริงๆนะที่ฉันต้องทำแบบนี้
อย่าคุณหมอ
แต่มันไม่มีทางเลือกอะนะ ชึบ
เจ็บ
อ่า หมดหลอด นั่งตรงนี้ไปสักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันมา
โอ้ยทำไมขยับตัวอะไรไม่ได้เลยนี่มันหมอหรือฆาตกรกันแน่เนี่ย
เธอไม่รู้หรอกว่างานเบื้องหลังหมอฉันเป็นยังไง พออาชีพหมอมันได้เงินเดือนน้อยไปไง ฉันเลยต้องรับงานซ้อนแบบนี้
โอ้ยทำไมรู้สึกว่าตัวเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวเนี่ยคุณฉีดยาอะไรลงไปในตัวฉัน
ปลอมมากเลยคนไข้
<laughs>
<laughs> เอาเอาเป็นว่าหมอฉีดยาที่จะทำให้เธอเนี่ยกลายเป็น เอส ซี พี สามศูนย์แปดยังไงล่ะ นั่นแหละมันคือโครงการลับของที่นี่ยังไงล่ะ ฝันดีนะหนูน้อย ฉันขอโทษทีนะ แต่ฉันจำเป็นต้องทำเพื่อเงินน่ะ
อุ๊ย คุณหมอ
อ่ะว่าไงแม่หนู
เอ่อ คุณหมอทราบไหมคะ ที่มีเด็กรถชนอยู่หน้าโรงพยาบาลแล้วเด็กหายไปอะค่ะ
เอ่อไม่ไม่ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะมันเขาหายไปไหนล่ะ
เห็นข่าวบอกมาว่าเขารักษาจากโรงบาลนี้แล้วก็หายตัวไป คุณหมอพอจะทราบไหมคะ คือที่นี่มีคุณหมอกี่คน แล้วก็มีพยาบาลกี่คนเหรอ?
มีหลายคนอยู่นะแต่ว่าส่วนมากจะเป็นชั้นที่อยู่ที่โรงพยาบาลอยู่คนเดียวนะรู้สึกว่าเด็กคนนั้นเขารักษาตัวแต่ที่นี่แล้วเขาก็ออกไปแล้วล่ะนะ
ใช่เหรอคะคุณหมอ คุณหมอต้องไปโหนกระแสหรือเปล่า?
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ เอาละฮะอย่างที่บอกนะฮะนี่คือเราอยู่ในฉากของโหนกระแสนะคุณผู้ชมครับ
เธอไม่สบายหรือเปล่าเนี่ยฮะเดี๋ยวฉันตรวจให้ <laughs> เธอไม่สบายหรือเปล่า
ฉันเป็นนักข่าว ฉันต้องการข่าว
งั้นมานี่สิเรามานั่งคุยกันข้างในดีกว่า
โอเค ทำไมมันน่ากลัวจังโรงบาลนี้ คือทำไมโรงบาลนี้ไม่มีคนเลย คุณหมออยู่คนเดียวเหรอคะ ดูไม่มีคนไข้เลยทำไม
พูดมากเอายาสลบไปชึก
แป๊บหนึ่ง สรุปว่า
เธอนี่มันไม่น่ารู้มากเลยนะอย่านักข่าว
คุณพาฉันออกไปเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นคุณจะถูกเป็นข่าว
เธอมันอยากรู้อยากเห็นเองอะนะช่วยไม่ได้จริงๆว่ะ
คุณไม่รอดแน่ ฉันจะทำข่าวคุณ
พูดมากยาสลบไปชึก
เอื้อ อีกแล้วเหรอ กูโดนอีกแล้วเหรอ <giggles>
เฮ้ยเข็มฉีดยามันอยู่ไหนนะครั้งที่แล้วที่ฉันใช้กับยายเด็ก
อยู่นี่ไง
เฮ้ย
นี่ใช่ไหมคือเด็กคนนั้น คุณเห็นใช่ไหมว่าฉันมีปืนอะ
ใช่จะทำอะไรก็ค่อยพูดด้วยค่อยจานก่อน
ยกมือเดี๋ยวนี้
ยกแล้ว <laughs> ยกมือแล้ว
อย่าเล่น ยกมือขึ้น
อ๋อ
ไม่งั้นฉันจะยิงจริงๆนะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอออย่าอย่าอย่ายิงฉันเลยฉันหาท่ายกอ๋อ
บอกให้ยกมือ <laughs>
เออยังไม่ต้องยิงครู
บอกให้ยกมือ
ฉันหาท่ายกมือไม่เจอ
แล้วคุณก็เดินตามฉันมาตรงนี้
ไปไหนครับ
ไปนั่งที่คุณให้ฉันนั่งยังไงล่ะ
เฮ้ยจุ๊บไม่ฉันไม่ยอมหรอกเออ
หยุด
เธอจับฉันไม่ได้หรอกยี่หนู
อย่า หยุดวิ่งเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นฉันจะโทรแจ้งตำรวจตอนนี้
เธอไม่รู้หรอกว่าฉันไปไหนน่ะ
ฉันดู ฉันวิ่งตามคุณอยู่
ไหนวะเอ้ยมันเร็วจังวะอ๋ออ๋ออย่ายิง
หยุดเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันจะ อืม นี่เป็นนักข่าวหรือว่าอะไรวะเนี่ย <giggles>
อ่าคลาดสายตาแล้วสิยายหนู
หยุด พี่หนูจี้ปืนพี่อยู่ พี่ก็ต้องหยุดสิ <laughs>
<laughs> หยุดหยุดหยุด
แล้วก็ไปนั่ง ฉันบอกให้คุณไปนั่งที่ไหนสักที่หนึ่ง
นี่เรากำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย
คุณต้องสารภาพในสิ่งที่คุณทำมา
ฉันขอถามเธอตรงนี้นะ
ได้
ว่าหลักฐานมันอยู่ไหนที่ฉันไม่ควรทำเนี่ย
ก็เด็กที่อยู่ข้างบนนั้นยังไงล่ะ
แล้วอะไรมันคือหลักฐานว่าฉันเป็นคนทำเลย
อ้าว <laughs> ก็คุณจับตัวฉัน
เธอเป็นนักข่าวแทนที่เธอจะเลือกควักกล้องมากกว่าควักปืนเพื่อเอาหลักฐาน เธอมันโง่ยายหนู
คุณต้องพาฉันไปถ่ายสารคดี
ฮะ
<giggles>
สสารคดีอะไรล่ะ
ที่คุณทำให้เป็นซอมบี้ไง
เธอรู้เรื่องนี้ด้วยเหรอ
รู้สิ เพราะฉันคือหัวหน้าพวกคุณยังไงล่ะ
เฮ้ย ว่าแล้วทำไมหน้าเหมือนตัวร้ายเลย
<chuckles>
<laughs> มีครูด้วย หรือว่าคุณคือประธานคนนั้นเหรอที่ไม่เคยเปิดเผยตัวตนเลยอะ
ใช่ ฉันจะดูว่าคุณจะหลุดหรือเปล่า
แล้วเป็นไงผมไม่หลุดเห็นไหมผมทำงานดีไหม
คุณพลาด ฉันจะยิงคุณ
ฮะ ไม่ให้ควักปืนหรอก
ที่เราจะเล่นอย่างนี้กันจริงเหรอ
เออเดี๋ยวพี่พาเซนไปกินข้าวนะมานี่มา
ใจเย็น
คงเหนื่อยแล้วสินะ
เฮ้ย
เฮ้ยไฟไหม้โอ้ไฟไหม้ร้านอาหารร้านโปรดเลยเนี่ย ระหว่างที่ไฟกำลังไหม้เนี่ยแหละได้โอกาสที่เราจะหนีไปต่างประเทศแล้วยายหนูนั่นไม่รู้แน่นอน
เฮ้ย เขากำลังหนีไปต่างประเทศ
ไม่ทันแล้วยายหนู
หันสิ
โชคดี เฮ้ยทำไมเรื่องมันกาวจังเลยวะ ผมขอสรุปให้สั้นๆนะก็คือสุดท้ายแล้วนะครับคุณหมอโรคจิตก็หนีไปต่างประเทศได้นะครับแล้วจริงๆแล้วนักข่าวสาวคนนั้นก็คือบอสนะครับที่จะมาดูความเรียบร้อยของลูกน้องนะครับแต่ว่าก็เห็นว่าลูกน้องเนี่ยทำงานเอ้า เอ้าทำไมไฟไหม้อะ แล้วก็พบว่าลูกน้องนะครับทำงานพลาดก็เลยจะเอาปืนนะครับมาเก็บมันก็เลยทำให้หมอโรคจิตคนนั้นต้องหนีไปต่างประเทศนะครับโอเคก็จบแบบ bad end นะนะ